ยังไม่เคยกินเลยนะคะเนี่ย ครั้งแรก อร่อยนะ งบ 50 บาท หม่าล่าเก้าไม้ ดูกันว่าจะเผ็ดลิ้นชาขนาดไหนทุกคน เบคอนพันเห็ดค่ะ บรอกโคลี ยังไม่เคยกินเลยนะคะเนี่ย ครั้งแรก อร่อยนะ ครั้งแรกที่กินเป็นแบบหม่าล่า อร่อยนะทุกคน นี่ เผ็ดแล้ว เริ่มเผ็ดแล้วทุกคน ชามาก ชอบหมูมาก ฟินเวอร์ หนึบๆ ไส้กรอกแดงค่ะ หมูอีกแล้ว ชอบหมู เผ็ดจนลิ้นชาจริงๆ ค่ะทุกคน ใครที่ชอบกินหม่าล่าแบบแก้ว คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ